นั้นวันเวลาของเขาเหมือนหญ้า เขาเจริญขึ้นเหมือนดอกไม้ในทุ่งนา ลมพัดผ่านมันไป มันก็สูญเสีย และสถานที่ของมันไม่รู้จักมันอีก แต่ความรักมั่นคงของพระเจ้านั้นดำรงอยู่ตั้งแต่นิรันดร์กาลถึงนิรันดร์กาลต่อผู้ที่ยำเกรงพระองค์พี่น้องหลายครับ เรามาประชุมกันณที่นี้ในวันนี้ เพื่อระลึกถึงคุณเฟอร์นันโด โรดริเกส หรือว่าลุงรอดหรือ Uncle Rod ของเรา ซึ่งครับเป็นพี่น้องในพระคริสต์ของเรา และพระเจ้าได้ทรงเรียกให้ท่านกลับไปหาพระองค์แล้ว อยากจะเรียนเชิญอาจารย์วิชาญนะครับ ที่จะอธิษฐานเปิดการประชุมครับ
Let's pray. Our Father, we thank you so much for this afternoon. It's a beautiful day that you have provided for us to come and to remember our brother, Rod Rodriguez. So this afternoon, we just give you thanks for his life, for the life that he have given to his country, to his family, and to his church, and to his community. So today we come and to remembrance of his love for you and for us. So we come together to remember of his life. His life is a blessing. It's a gift that you have given to his family and to his community and to his country as well. So this afternoon we come and we gather together in your love and your grace and your spirit to remember our dear brother, Rod. So we just commit this service into your mighty hands, and we pray that your Holy Spirit will guide us, bless us all together in the name of our Lord Jesus Christ. Amen.
ก็เวลานี้ให้เรา ลุกขึ้นยืนนะครับที่จะร้องเพลง นมัสการพระเจ้าด้วยกันในบทเพลงโลกนี้พระเจ้าประทานอยู่ในสุทธิบัตรนะครับ
โลกนี้พระเจ้าประทาน เป็นบ่อนอาศัยชั่วคราว เมื่อถึงเวลาก็ต้องจากกันไป ไกลไกลไม่พ้นความตาย โลกนี้เราอยู่ไม่นาน สวรรค์คือบ้านของเรา และที่นั่นเราไม่ต้องพรากจากกัน เราอยู่สวรรค์นิรันดร์ โลกนี้เป็นที่สวยงาม พระเจ้าทรงสร้างเพื่อเรา คนโลกเราลืมว่าต้องตายไป จึงหลงงมงายหลายปี วันนี้เชิญท่านทั้งหลาย ตั้งใจเชื่อพระเยซู พระองค์ทรงยอมตายบนไม้กางเขนเพื่อล้างบาปเวรของเรา โลกนี้ล้วนอนิจจัง ไม่ยังไม่ยืนเสมอ หลายคนละเมอว่าของจีรังแต่ท่านจะหวังอะไร ความรักพระเจ้าแน่นอน ไม่สั่นไม่คลอนคลวนแปร ถ้าเราไว้ใจในองค์พระเยซู จิตใจเราสุขสบาย
ขอเชิญนั่งครับ ครับอาจารย์ ศาสนาจารย์โกศล ศรีปัญโยนะครับจะกล่าวคำไว้อาลัยใน
Thought about all the time, all the things that I have a chance to do or to spend time with him. You seen sort of like a little strip on the screen. It's a little article from, I think, the Army Journal or something like that. <clears throat> It said he was a chubby in khakis. He's a drum beating GI. He's a girl, the girl think he is cute. And he has been nominated again and again for the title of Best Looking GI.
และทรงเอ็นดู เฝ้าอยู่ตรงพระพักตร์ผู้ล้ำเลิศพระเยซูผู้ช่วยประเสริฐ เฝ้าเฉพาะพระพักตร์พระเยซู ซึ่งอยู่ไกลกว่าดาวบนฟ้า ข้าจะเห็นพระพักตร์ทรงราศี ข้าคงเห็นพระองค์ไม่ช้า
Afternoon. As we know that life itself is mystery.
That Christ has regarded my helpless estate and has shed his own blood for my soul. It is well with my soul. It is well, it is well with my soul. My sin, oh, the joy of this glorious dawn. My sin not in part but the whole is nailed to the cross, and I bear it no more. Praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. It is well with my soul. It is well, it is well.
จงไว้ใจ พระเจ้าทรงคุ้มครองท่าน จงไว้ใจในความรักยิ่งใหญ่ พระเจ้าทรงคุ้มครองท่าน พระองค์ทรงคุ้มครองไว้ ทุกวันเวลา ไม่ว่าแห่งใด พระองค์ทรงคุ้มครองไว้ พระเจ้าทรงคุ้มครองท่าน เมื่อกายอ่อนแอไม่มีกำลัง พระองค์ทรงคุ้มครองท่าน เมื่อใจเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้าหมดหวัง พระเจ้าทรงคุ้มครองท่าน พระองค์ทรงคุ้มครองไว้ ทุกวันเวลา ไม่ว่าแห่งใด พระองค์ทรงคุ้มครองไว้ พระเจ้าทรงคุ้มครองท่าน ท่านทั้งหลาย จงละความกระวนกระวายของท่านไว้กับพระองค์ เพราะว่าพระองค์ทรงห่วงใยท่านทั้งหลาย 1 เปโตรบทที่ 5 ข้อที่ 7 เมื่อมิตรสหายทอดทิ้งเดียวดาย พระองค์ทรงคุ้มครองท่าน พระองค์ประทานความสุขในใจ พระเจ้าทรงคุ้มครองท่าน พระองค์ทรงคุ้มครองไว้ ทุกวันเวลา ไม่ว่าแห่งใด พระองค์ทรงคุ้มครองไว้ พระเจ้าทรงคุ้มครองท่าน
ที่มีต่อครอบครัวของเรานะคะ แม้เวลาที่สุขสบาย หรือเวลาที่เราเจ็บป่วยนะคะ พี่น้องคริสเตียนก็ไม่เคยลืม นะคะ แวะเยี่ยมเยียนหรือโทรศัพท์ เยี่ยมเยียนอยู่เสมอค่ะ แล้วเวลานี้ลุงร้อยก็ได้จากเราไปแล้ว พี่น้อง ก็ยังห่วงใยเอาใจใส่ แจ็คกี้เสมอนะคะ ก็ แม้บางท่านที่เราไม่ได้เอ่ย ชื่อนะคะ ก็ มีชื่อที่ระลึกถึงในใจอยู่เสมอว่าใครบ้างที่เคย เป็นห่วงใยเราทักทายเรา เรามีอยู่ในใจไม่เคยลืมนะคะ ส่วนสำหรับท่าน ศาสนาจารย์ ดร.วิชาญนะคะ ที่ท่านเป็นผู้ก่อตั้งคริสตจักรนี้นะคะ แล้วก็เป็นศิษยาภิบาลอาวุโสค่ะ ท่านก็ มีความสำแดงความรักของ พระเจ้าสู่คุณลุงรอดมากค่ะ แม้แต่วันศุกร์ที่ก่อนคุณลุงรอดจะไปอยู่กับพระเจ้า ท่านก็ได้ไปอธิษฐาน อ่านพระคำ สดุดีบทที่ 23 นะคะ 1-6 ก็ คุณรอดก็ รับรู้อยู่นะคะตอนนั้น และตอนหลังจากนั้น เรามีพิธีทางทหารนะคะ ก็ต้องขอบคุณ น้องชายเขานะคะ ที่ได้ติดต่อทาง VA หรือ Veteran นะคะ ที่ ให้มีทาง service ทางทหารที่ Riverside ท่านก็ได้ไปรับใช้พระเจ้า แล้วก็ให้เกียรติกับลุงรอที่นั่นอีก และวันนี้ท่านก็ยัง เสีย มีเวลาให้กับคุณรอดอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็ขอขอบคุณท่านอาจารย์มากๆค่ะ ส่วนอาจารย์ โกศลศาสนาจารย์โกศลศรีปัญโย ขณะที่ลุงรอดที่ป่วยอยู่ ก็ได้โทรไปบอกท่านให้ทราบ ท่านก็อธิษฐานผ่านทางโทรศัพท์ให้ แล้วก็ท่านก็ กลับมาก็ มา ไปทำพิธีที่ทางทหารที่ริเวอร์ไซด์ ท่านก็ให้ไปให้เกียรติที่นั่นด้วยค่ะ แล้ววันนี้ ท่านก็ยัง มากล่าวคำไว้อาลัยที่ซาบซึ้ง <laughs> กินใจตลอดเวลาที่ 8 ปีที่ผ่านมา ท่านอาจารย์โกศลเนี่ย แวะเยี่ยมเยียนทุกที่ที่ คุณลอสอยู่ที่โรงพยาบาลทุกแห่ง nursing home ทุกแห่งบ้านไม่ว่าจะย้ายไปอยู่ตรงไหนอาจารย์ก็ไปอธิษฐาน ไปถวายบ้านทำพิธีถวายบ้านให้นะคะ ก็ขอขอบคุณค่ะ ส่วน next I would like to say thank God about Nick and Stella and your daughter and granddaughter. Is welcome me to your family. And I <laughs> that's and I also I like to say I appreciate that you are have done everything for your brother. And now I never lonely because I know your family. Thank you, Nick. Yeah. And อาจารย์จรีก็วันนี้ก็ท่านก็ ทำหน้าที่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เคยคุ้นเคยกับ เรานะคะทั้งสองตั้งแต่ ก็หลายปีผ่านมาอาจจะเป็น 5-6 ปีที่เราได้ร่วม Home Church มาด้วยกันนะคะคุณอาจารย์จรีก็สนิทสนมคุ้นเคยกับ คุณลุงรอดมากๆค่ะก็เจอกันก็เหมือนลูกหลานก็ทักกันอย่างสนิทสนมนะคะ สำหรับคุณ อาจารย์สิริวัลก็เช่นเดียวกันค่ะอาจารย์ตุ่มของเรานะคะก็เริ่ม ตั้งแต่อยู่ที่ พักอยู่ที่โบสถ์นี้ก็ชั่วคราวนะคะช่วงนั้นบางทีเราก็มีตัวเองก็เจ็บป่วยมากอาจารย์ก็อธิษฐานให้บ้างนะคะที่เรา ตอนนั้นเดินไม่ได้ขาไม่ดีค่ะก็อาจารย์ก็อธิษฐานให้แล้วก็ถึงวันนี้ที่ผ่านมาก่อนจะถึงวันนี้ท่านก็ทำธุระเรื่อง เอกสารเรื่องออฟฟิศอะไรต่างๆนะคะให้คุณลุงเสมอตอนที่คุณลุงป่วยก็ ไปเยี่ยมที่ nursing home ไปอธิษฐานทำอาหารไปฝากผู้เฝ้าไข้ <laughs> มีอาหารหนึ่งกล่องน้ำหนึ่งขวด <laughs> อยู่ จนลุงรอดไปอยู่กับพระเจ้านะคะก็มี คุณ เปียหรือคุณนภาพรบรรหารกุล นั่นก็เป็นคนที่พระเจ้าจัดเตรียมให้เราจริงๆที่เราไปอยู่เซนตาโมนิกานะคะมันไกลมากเลยแล้วก็เป็นโรค หลังเนี่ยค่ะพอขับรถไกลมันจะลงที่ขา เสร็จแล้วลุงเปียก็ดูแลเรา ขับรถพามาโบสถ์ขับรถพาไปหาหมอตั้งแต่เดือนตุลาปี 2011 นะคะจนถึง ลุงรอดไปอยู่กับพระเจ้าค่ะวันสุดท้ายคือวันที่ 4 เดือน ในเดือนปีนี้ค่ะ แล้วก็สำหรับ คุณ นิชดา สำหรับอาหารที่จัดเตรียมให้วันนี้นะคะเป็นธุระจัดให้อย่างสวยงามก็ขอขอบคุณ คุณนิชดาคุณตุ๊กนะคะเป็นอย่างมากเลยค่ะ ก็มีน้องเคก็ช่วยจัดเตรียมรูปภาพตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะให้ลุงรอดนะคะก็ขอบคุณมากๆเลยค่ะก็มีอีกหลายท่านที่ยังไม่ได้ เอ่ยนามก็ มีใครอีกขอโทษค่ะ ก็คุณสมชายขอบคุณสำหรับเพลงที่ถวายเกียรติแก่พระเจ้าแล้วก็ให้ลุงรอดเพราะว่าคุณลุงรอดเนี่ยชอบ ตอนที่อยู่ด้วยกันประมาณ2 เดือนเขาก็เล่นกีตาร์แล้วก็ชื่นชมกัน2 คนก็ชมอยู่เสมอค่ะว่า เล่น คือชอบตลอดนะคะคือเขาไม่เคย complain ใครอยู่แล้วเลยจนสมชายบอกว่าอ้าวแล้วผมจะรู้ได้ไงเนี่ยว่าผมเล่นดีหรือไม่ดีเพราะเขาชมอยู่ตลอด <laughs> เลยไม่ทราบว่าเล่นดีหรือไม่ดีนะคะ สำหรับ พี่ตะวันฉายก็ขอบคุณค่ะสำหรับตัวแทนของอพาร์ตเมนต์เรานะคะ ก็ มี ใครที่ไม่ได้เอ่ย ชื่อก็ขอโทษด้วยนะคะแต่ว่าก็ทราบว่าใคร สำหรับดานี่เป็นพิเศษนิดนึงสำหรับการต่างๆที่พวงหรีดหรือรูปต่างๆจัดเตรียมช่อดอกไม้จัดถาดสำหรับของชำร่วยนะคะก็เป็นฝีมือของดาเราก็เป็นแต่ผู้ช่วยนะคะเขาก็เป็นไอเดียค่ะก็ขอขอบคุณพี่น้องทุกท่านเลยนะคะที่ให้เกียรติคุณลุงรอดแล้วก็เป็นที่ถวายเกียรติแก่พระเจ้าของเราค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ